คนเล่าต้องห้องหาหนักทองเที่ยวไทยให้กลับมาพอหนักทองเที่ยวจีนใส่บาดบ่เหมือนนักทองเที่ยวไทยมารลยญาติทางสังคมกับบ่มีงานนี้มีคนล่าออกมาบอกสิ่งที่ตนเองได้พบเจอกับโตกันหลายคนเลยเดี๋ยวเฮานี่ร่องไปเบิงและไปฟั่งน้ำกันในได้ญาณี่นักทองเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาเที่ยวในแขวงหลวงผาบาง อย่างดวงหลายซึ่งก็ถือว่าเป็นเดืองทีดีสำหรับการท่องเที่ยวในเล้าซึ่งเฮตไห้เศ้าคาขายและบรรดาโฮงแฮมเฮือนผักมีไา้ไหล่เพิ่มขข้นแต่การเข้ามาเที่ยวเล่าของคนจีนจำนวนหนึ่งในเมืองดวงผาบางโดยเฉพาะคนจีนที่มาก,กันเองบอมีไกนนำเที่ยวค่อยแนะนำก็ถือว่ายังสางความวุ่นวาย และบอมีมารายาทั้งสังคมอยู่เซนการทมน้ำไล่ไปทั่วสูบยาแล้วถิ่มซาายและเมื่อคนจีนไปตักบาทย่มเศร้าก็บอหายคว่ำเข้าลบในพระพุทธ,ธาศาสนาเป็นต้นแมนผ้ากำลังบินทบาทอยู่คนจีนบางคนก็ย่างตัดหนาผาสงเสึงเดืองนี่ก็ถือว่าเป็นเดืองที่หนาเป็นห่วงสุดๆเลย ลังที่เศร้าเล่าทานหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเมืองดลวงผาบางเพิ่นนี่ได้ก,กาวต่อสำนักข่าวไอเฟเล่าในวันที่เศร้าเก้าเดือนมีนาปี2 0 2 3ว่า หล,กหลกกัจจหหลกๆการือ่ออจ,ะออจะเป็นแค่จะซู้อย่างหรือห่าห้ามเราก็คื่จะโบฝังเนาะจะทูบน้ำลายสาใสแล้วก็โบห้าวคนจ้าช่วยกันซู้ใส่ขับกระทิมหันเลยกันจากบ้านยำเสากวุ้นไหวเ่า,าจีนนี่แหละโบให้เกียรติวก็เข่าหลบเนาะถูกคนจะให้เป็นระเบียบเข้าเจ้าก็คือจะยางวุ้นไหวเศร้า,าบานทานี่เพนไดกาวตต่มว่านอกจากนี้คนจีนที่ขับรถมาเที่ยวประเทศเาาก็ยังสั่งความบอเป็นดเบียบเฮียบห้อย ในเมืองดวงผาบางอีกด้วยคนจีนบางคนไปกางเต็นท์นอนกันเองอยู่ในสวนสาธารณะและมีการท่มขี่เนื้อไปทั่วซึ่งในความเป็นจริงแล้วคนต่างประเทศที่เดินทางเข้ามาเที่ยวประเทศเราด้วยรถสว่วนตัวดอวยด้วยรถเอียงก็แล้วแต่ควรที่จะไปเซาทีพักในการพักเซาบ่แมนบามากางเต็นท์หลังก็นอนกันเองแบบนี้ ตัวนี้ก็เห็นอยู่ข้าเจ้าจะลดบ้านมาเลยเจ้าจะลดอยู่แถวแถมค่ะบางบานคนขาเจ้ากะ,ะกลางเป็นหนอนอยู่คนรช่วนสถานะเจ้าจะมีประ,ประกดกรมสันนี้ให้เห็นอยู่ตลอดเนาะเขาเป็นระเบียบ้ะมันกับบเแมนแนวอยู่แล้วถ้าเจ้าเข้ามาเมืองเหล่านะเจ้าก็ต้องให้เกี้ยวคนแล้วหรือว่าเขาักโยงแหมบนได้บนหนึ่งเนาะให้เป็นระบบระเบียบข้าหน้าที่เราวลาวในเมืองด้วงผาบางอีกท่านหนึ่งก็ได้กล่าวว่าบอแมนแต่คนจีนที่ขับรถมาเที่ยว ประเทศลาวกันเองเท่านั้นที่ามีการสางควา่วมวุ่นวายก็ยังมีคนจีนอีกจำนวนหนึ่งที่เขาเจ้ามากับกุ๊ปทัวซึ่งบางกุ๊ปทัวก็ได้สางควา่วมวุ่นวายคือกันบางคนกินอาหารอิ่มแล้วเศษอาหารเดือก็บกไปถิมอยู่ในทั้งขีเนเหงอยากถิมบ่อนได้กับถิมบอมีการหักษาความสะอาดสวยกันซึ่งท่านไดกล่าวว่า ันจีนเนี่ยมันก็เป็นขึ้นกับบางคณะเนาะบางกลุ่มเพราะว่าเขาจะซื้อแพ็กเกจมามันมีห้องพักกับเที่ยวพร้อมเนาะมันรวมทุกอย่างเขาจะเาจะบุกมาเป็นคณะใหญ่เป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็มันจะินวนิวาหนิดนึงเพราะวาคนไล่นะอาหารนะทีมโมป็นบอลครับมีอยู่เนาะขณะนาเดียวกันพนักงานห้องแฮมแห่งหนึ่งอยู่ที่เมืองหลวงผาบางก็ได้ล่าวกับเดือนนีว่าปัจจุบันก็ได้พบเห็นคนจีนที่บ่มีมาในาททางสังคมอยู่เซนมากเว้าจาเสียงลัง เมื่อเขาเจ้ามาผักองแฮมพอเขาเจ้าบอกหูภาษาอื่นหูแต่ภาษาจีนเป็นลักแต่ส่วนร้ายคนจีนที่มีฐานะค่อนขางดีเขาเจ้าจะมีมารนาททางสังคมและหูจักเกงใจคนอื่นซึ่งท่านในก้าวว่ามันก็มีแต่ บอเแียงบอาดังนันก็เจ้าฮันโบกงภาษาอื่นเนาะเจ้าฮงแต่ภาษาจีนเป็นลักมันเป็นคนจีนที่ฐานะบ่ปานได้คนที่มีฐานะค่อนข้างดีในนึงต่อเจ้าเจ้าูงระเบียบหักฎเจ้าจะเกรงใจคนอื่นนนโดยพนักงานฮงแฮมทานหนึ่งยังกล่าวเติมว่าสำหรับการเข้ามาเที่ยวของคนจีนในลาาก็ถือว่าเป็นเดืองดีสำหรับฮงแฮมเพื่อนพักพอจะมีรายหับเพิ่มขึ้น แต่ส่วนมมาใยาตทางสังคมยังพบว่าคนจีนยังเว้าจาเสียงลังย้อนเขาเจ้าบ่หูภาษาอื่นและต้องใส่ Google ในการแปลภาษาสวยซึ่งท่านได้กล่าวว่า มันก็ดีใช่วมันจนมีลายหับมียังไหลขึ้นคุณเจ้าก็โอเคอยู่ส่วนใหญ่ก็ดีขึ้นกลัวต่กรอนคนมาธนิษตะกี้มันอยากเปลือยหลเดี๋ยวนี้ใครแล้วมิเตมารลาเยาการว่ากันว่าเสียงฝากกระยักแห้งนิดหนึ่งมูเวกมูเวกต่วนี้ก็ยังอยากยากอยู่เขาเจ้ามาแล่วชนใหญ่มันกัจเจ้าพวกภาษาจีนเนี่ยเราต้องได้ใส่พุดขเกลแปรอันนี้ก็เป็นดังเล่าข่าวสารในคลิปนี้ึ่งต่อไปเดียวเฮาหนีล่องไปฟังความคิดเห็นด้วยว่าคอมเมนต์ของชาวเล่ากันเดียวเฮาไปเบิงน้ำกันว่า เศร้าเล่าจะมีความคิดเห็นแนวใดเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเบิ้งทีคอมเมนต์ที่หนึ่งเพิ่นในคอมเมนต์ว่ามีลายเดืองหลายท้องถิ่นจีนมันบ่อให้เกียรติคนลาามันถือว่ามันยิ่งใหญ่ฝากการจัดตั้งภาคราฐควรเอาใจใส่เติมก่อนมันจะหายแห้งไปกว่านี้คอมเมนต์ของคนลราคนต่อมา เขาคือแขกที่มาเที่ยวเล่าเฮ้าก็ต้องเป็นเจ้าบ้านทีดีอดทนไว้คอมเมนต์ของคนเลาาคนต่อมานี่ไซส์และวัฒนธรรมคนจีนแตกต่างกับต่างประเทศหลายขาพระเจ้าเคยเห็นกับตาอยู่สหรัฐอเมริกาเมื่อเวลาเลิกงานพากกินเขาเที่ยงจำนวนหลายคนหลายเสื้อชาติแต่บอแม่นคนจีนเมื่อคนจีนย่างผ่านมา มันข่าขี่กระเทอแล้วทมเปะลงดินย่างหน้าตาเสยอ,อยู่เวียงจันสมัยก่อนก็คือกันเจ้าค้องห่านขายกล้วยเตียวเอากล้วยเตียวห้ลูกค้าแล้วยางกับเขาหองคั้วพร้อมข่าขียกระเทอทมคอมเมนต์ของคนเล่าคนต่อมาย้อนเขาบอดถือประเทศเล่าเป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงของเขา และเขาเจ้าบ่มีความนับถือประชาชนเราคอมเมนต์ของคนเราคนต่อมานี่ไซจีนอยู่ไซก็คือเก่าใหาท้ทำใจได้เงินเขาแต่กะไลแนวอื่นตามมาต้องว่างดับยับเข็มงวดแต่เล่าเหตดบ่ได้หลอกเดืองนี้คอมเมนต์ของคนลราคนต่อมาแมนแทเดอร์ซุ่มเจ้าจีนบางคนมักซกกับโปก๊ก บอมีมานาญาดมักเปื้อนทมน้ำลายซาซายขีย้เหยื่อเศษอาหารอยากทิมไซส์กระทิมเขามาเล่าไปเซาหองเซาเฮือนคนเล้าจะมีหางเสียงโลดว่าจีนเห็ดเปื้อนอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเลาาเกี่ยวกับเรื่องนี้กัถทอว่ามีคนเล้าหลายคนเลยที่ว่าบอมากนักท่องเที่ยวจีนแต่กัจำใจที่จะต้อง บริการพวกเขาหเห็นได้อนเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวจีนกับเป็นหนึ Hans ่งในลายหับของบรรดาธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวบกว่าจะเป็นทีพักหรือว่ากุ๊ปถ้วยยังก็แล้วแต่เซึร์กัดจาใจในการหาบนักท่องเที่ยวจีนเห็นได้เนาะถากว่าบ่มีนักท่องเที่ยวจีนสิไปเอานักท่องเที่ยวไซนักท่องเที่ยวไทยกับแบนการท่องเที่ยวเล่านักท่องเที่ยวยุโรปเขาเจ้ากับ่คอยมาเที่ยวประเทศเล่าแล้วเนื่องจากว่าฟุ่น PM 2 5เนจุดหานะ ซึ่งทุกทานคิดแนวไ,ดไรคอมเมนต์บอกกันได้ขอขอบใจเมื่อทุกทานที่เขามาเบิงแล้วเฮามาเจอกันไหมในคลิปหนะ้า